ชีวิตของคนอียะตะโลกนวยกีเปแน่นอน อำแน่นอน ขัดแน่นอน อัลแน่นอน คนที่อายุมาก เปเมื่อเราสายนอจะห้านปมกีปมบุ และคนที่อายุน้องแหย่ เปเบือนได้หมายความว่า จัวนอจะน้องวางร่างน้องเจอ เมื่อถึงนี้คนอีจะห้านหรือเปลือ จะห้านเละห้านวาย ยะตะที่เดพระเจ้า สกีอีจะกายฮ้องเพลง และอีจะเปือนตลอดยังพระคำของพระเจ้าพร้อมยอ
Tơrgơt năm yo chai am sưa Phrachao. Siwit pơblưng khwam ngao, nhon am điang Phrachao yat prom. Siwit pi muan hơrñưam pai đom nhon kit kangvon. Nham ni siwit sap son, nhon krat ya man mơ gon mơ a. Gơ klai mơ yak lưm mak sơrmơ ti roi. Nhon gơm rin kưn môi, kư ri trôi a mak neo teng. Roi kung, roi gang, roi dong, roi dang, roi kưt roi nong. Ding ni gơ ching sap son, gai điang Phra Ong mơ Phra pu joi. Mok yo ăm bo ăn yo na ma sa chai. Wan thi ti đa phat khan, i đa kran săn la sơn Phrachao. Sa thu ơ, sa thu ơ, ăm đa Phra Krist nan sathit lôi chim gon. Ding ni đa ăn sap son, ăn lôi chim gon yap lơ sơmai.
Kro sabai lơi yong ma tai hem, ยินดีต้อนรับ kut chro รายการ Siwit ki nong ah wang ti kon Khmu i mui mư ka par bat ton 7 โมง จรด 7 โมง 15 นาที และตอน 8 โมงครึ่ง จรด 9 โมง จะมือจะมือ yang pe khat. Saki lơ klong tong rơnhươm thi pươn de rot pup yong ma tai hem yat ta clip ki และก็ mơh โอกาส thi lơ thi cha pươn de rot แบ่งปัน nun klong nun rơnhươm yo. เหมือน ซึ่งบทเพลง kon Khmu i thi no pươn de hong อาจารย์วรรณลี thi yat ta สหรัฐอเมริกา na pươn de hong เพลง ki thi pươn de lao lao sa kơ klai mơ yak sơrmơ thư rôi. การ thư rôi ก็ ah rôi mok rôi kong rôi long rôi kơtang แล้วแต่ ah vô vàn ในการที่จะต้องเลี้ยง ต้องแปล ต้องแยง ถ้าหากว่า kơ mơh ความจริง i ก็ pe pươn de lao mơh. แต่ว่าสิ่งต่างๆ pa tong lôi คิด lao sa kơ ถูกต้อง เมื่อปู่ย่าตาทวด rlo che lao ta ya i or ơh or teng ตั้งแต่ nham yơ gai. เมื่อ i pươn de ơh pươn de teng i คิด lao sa kơ ถูก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว kơ สิ้นสุด da bon มรณา. มรณา kơ mơh ngor han. Thi pươn ti lao ตั้งแต่ต้น ni pươn de lao lao sa kon i ni i pe pươn de nơng mư han. แต่ว่า i jim kon จะต้อง han. Lôi jim kon pe ah mơh สักคนหนึ่ง ที่จะ pươn de รอดพ้นจากความ han thi yat ta โลก noi ki. Jim kon จะต้อง han นั่น mơh สัจธรรมความจริง ที่ i จำเป็นที่จะต้อง pup. ก็สัจธรรมความจริง i หลีกเลี่ยง pe pươn. บางคน han ไว บางคน han ช้า บางคนอายุ 70-80 ปี ตั้งค่อย han. บางคนอายุ 4-5 ปี กำลังเรอะริญ กำลังจะเฮียน กำลังน่ารัก han. บางคนอายุ 20-30 ปี กำลังสร้างครอบครัว han. Teng mơh yang mơh ni yong ma tai hem. I thi mơh มนุษย์ i pe ah mơh nơng lơi. แต่ว่า lôi jim sing jim neo thi ถูกกำหนด pơh un yat ta ti de พระเจ้า. แต่ rlo ban ที่สำคัญ lao sa หลังจาก han kini i cha yat ar mơh. ชีวิตหลังจาก han ที่เกิดตลอด yo นิรันดร์กาล Kini kơ mơh สิ่งที่สำคัญ ที่ i pươn de rot lao, i pươn de ประกาศ, i pươn de nun klong rơnhươm, i pươn de ăn yong ma tai hem pươn pơt klong rơnhươm และก็รับกำแยงความจริง Yat ta พระคำของพระเจ้า ta พระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 pươn de lao lao sa เมื่อถึงนี้ rlo sưa เกิดขึ้นก็เพราะการ pươn de mech และการ pươn de mech เกิดขึ้นก็เพราะการประกาศพระคริสต์ Mư saki ô thi mơh ผู้รับใช้พระเจ้า ô กำลังประกาศพระคริสต์ และเมื่อ i pươn de mech เรื่องราวความจริง ของพระเจ้า อันอีเปิดกลองระเยือม และก็ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเมอพระผู้ช่วยให้รอด และอีจะเปือนได้รับความรอด รอดจากนรกอเวจีที่อีเป็นห่วง ความเป็นจริงแล้วชีวิตอียะตะโลกนวยกี เปเมอเลาซาฮานแล้วก็นิพพานยอ เปเปือนเตเนืองเมอเลยเป อีเป็นห่วงที่สุดคือชีวิตหลังความฮาน ถ้าหากว่าอีเปือนเตต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเมอพระผู้ช่วยให้รอด และชีวิตที่อีจะรอดคือรอดจากการตกนรกหมกไหม้ และชีวิตตลอดยอตึงนี้ ยอยัดกับพระเจ้า เปือนเตเมอกอนเตพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่อีเปือนเตประกาศ และอีจะเปือนเตเนืองความจริงกินี่เปือนแนวกะเมอ ตะเพลงสรรเสริญบทที่ 19 ตั้งแต่ข้อที่ 1 เป็นต้นยอ เปือนเตเล่าริแจ้งเลยเลาซา ฟ้าสวรรค์เปือนเตประกาศพระสิริเตพระเจ้า และแผ่นดินโลกเปือนเตสำแดงภาธกิจคือฝีมือเตพระเจ้าที่เปือนเตเออเปือนเตแต่ง และจุมายเลาซา เมื่อฟ้าสวรรค์เปือนเตประกาศพระสิริเตพระเจ้า แม้เปอาคนบอก แม้เปอาคนสอน แม้เปอาคนเล่าเลาซา เออ กะนายเมอพระเจ้าสร้าง แต่ว่าจิตลึกๆ ตะกลวงตะระเยือม จิตสำนึกที่อีก็เปือนเตเนืองเลาซา โอ้ รวยปะเตรวยระวางอาจริง แตงเมอก็จึงเกิดขึ้น แตงเมออาโมง อาประลาง อาสระเมง อามัดปริ และก็กูดเลียน กูดเลียน ดาเวลาที่เกิด เปเปือนเตอาคนกะเมอที่จะบังคับเลาซา มือสกีเลียนลองนาย มัดปริ มือปมกีปมมวยเลียนลองโหเนอ คือโจอย่างเกียงกันนายเป เลียนมวยมอน กูดมวยมอน และก็ทุกอย่างจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ปะเตโลก แผ่นดินโลกนี่เปือนเตเป็นเกละพระธกิจเตพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าเปือนเตเออ เปือนเตแต่ง เปเราจะเมอเมอก็ตามแต่ อาเจ้าของ อาคนที่ผลิตมันจะเกิดขึ้น แม้แต่อียอตะยุตะปริ ยอปุบกับปุบปราย อีคิดเลาซาก็เกิดขึ้นแซด สิ่งแย่ๆ น้องอาคนเออคนแต่ง คืออาเจ้าของแน่นอน โมงที่ยงมาไตแฮมกูญถือโมง โทรศัพท์มือถือที่ยงมาไตแฮมเปือนเตกูญ แต่ละอย่างอาคนที่สร้างก็จะเกิดขึ้น เปเราจะเมอเครื่องบิน เปเราจะเมอรถรา เปเราจะเมอตูบกลางปบกลางลางชะโอ ยัดตะร่งตะรวย คือก็อาเจ้าของ เมอกนที่เออที่แต่งก็จึงเกิดขึ้น และอารอมานที่กนเปือนเตมานตลอดกาลเลาซา และตุสองตุดโกลอมกำลังกลางสโลยหรืออื่นๆ ก็เมอธรรมชาติเกิดขึ้นเอง โอ้โห ยงมาไตแฮม คือกีแหละสิ่งที่เมื่ออีเปเข้าใจความเป็นจริง อีก็คิดแนวกะนี้เหมือนยอ เปกลิเมอที่จะเล่าเลาซาธรรมชาติเกิดขึ้นเอง เพราะอีเปเปือนเตกูญกนที่เออที่แต่ง แต่ความเป็นจริงแล้ว กนที่เออที่แต่ง กนที่สร้าง กนที่ผลิต กนที่สโรที่เล่า ยัดตะพระคำของพระเจ้าอย่างริชัดแจ้งเลยเลาซา พระเจ้าเมอกนที่บอก และก็บอกเลาซา อนเกิดตามฤดูกาล เปเราจะเมอพืชพันธุ์ ตุสองตุดโกล อนก็เกิดตามชนิดของเกอ และถึงเวลาถึงฤดู เปอาเมอที่จะฮูดอม เกอก็น้องเรอ เกอก็น้องเปลือล กะมารอดฮูด วัฏจักรทุกอย่างที่พระเจ้าเปือนเตวางเปื้ออูนแล้วอย่างเรียบร้อย เปอาเมอที่จะยอแก้ไขเปือน นั่นคือพระเจ้า ยงมาไตแฮม น้องบราสายตะมือสกีที่อีจะปิดระเยิมมั่งตั้งระเยิมเม และกลับกลายเชื่อพระเจ้า อีจะเปือนเตรับความรอดอย่างแน่นอน ขอขอบคุณที่บอเปือนเตติดตามตั้งแต่ตูดจนรอดขึ้นสุด ขอพระเจ้ากนที่กับปั้นระวางสร้างปะเตอวยพรยงมาไตแฮมที่จะเปือนเตรับกำลังวังชาที่กายจากพระเจ้า สำหรับมือสกีขอสัมปราดไปกาล ขอพระเจ้าอวยพร อาเมน.